วันนี้เรามาทำคลิป ขนมปังเสี่ยงดวง
เรียบร้อยฮะ
ให้นับ1 ถึง 10พี่จะได้จิ้มถูกว่าใครจะโดน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3หัน
ขวาและซ้ายดีนะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่อง NMJB มากับแม็กมากับเจมส์แล้วก็คนนู้นใครก็ไม่รู้ น้องคิว
ตอนนี้เรามาถ่ายข้างบ้านนะทุกคนถ่ายหน้าบ้านเสียงมันดัง
เสียงมันดังเขาทำถนน
อาจจะดังหน่อยทุกคน <laughs> ได้ยินไหม อาจจะดังหน่อย
วันนี้เรามาทำคลิป ขนมปังเสี่ยงดวง
เราเตรียมขนมปังมาเรียบร้อยแล้วนู่น
ขนมปัง
มีขนมปังมีนม
ขนมปังมีนม
แล้วก็นู่นอะไรของ
แล้วก็
<laughs> คืออะไรเนี่ย
แล้วก็เครื่องปรุงนะทุกคนแบบ
เครื่องปรุงพริกป่นเนี่ยพริกป่นใช่ไหม
เราจะมาเสี่ยงดวงเนี่ยระหว่างนมตามะริเนี่ยแล้วก็
พริกป่น
ไอ้สอง
แล้วก็น้ำปลาพริกอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เสียงดังนะทุกคนขออภัยด้วยจริงๆ
ทุกคนครับขออภัยด้วยจริงๆทุกคนวันนี้เรามาผิดวัน <laughs> พอวันนี้ไม่ถ่ายคลิปวันนั้นเนี่ย
เงียบ
พอวันนี้มาถ่ายคลิปอะโอ้ย
โอ้วันนี้ทั้งฝนตกทั้งทำถนน
เลอะหมดเลยทุกคน
very good นะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมแบบจับคู่นะทุกคนพี่นัทคู่กับเจมส์ คิวคู่กับพี่ 2-2 เล่น3เกมโอเค
3 เกมจัดนะโอเคไหม
3เกมเข้าใจไหมโอเคเดี๋ยว
โอเคสิมาขนาดนี้แล้วคิดเกมเองด้วย
โอเค ทุกคนคิดเกมเอง
โอ้
ทุกคนมาไปดูเกมดีกว่าไปทุกคนมา พร้อมนะทุกคนนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวให้น้องวิวเอ้ยน้องคิว
เตรียมวัตถุดิบ
เตรียมวัตถุดิบว่าจะใส่ พริกป่นฝั่งไหนใส่นมข้นฝั่งไหน โอเค
นะเราสองคนหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลังเร็วหันหลังเร็วหันหลังเร็ว
ใส่กี่แผ่นสองแผ่นนะคนละแผ่นนะ
สองแผ่นดิ ใส่เร็วๆหน่อย
1 2 1 2 1 2 1
ยืนลงเชียร์ลีดเดอร์
หันมาปุ๊บหยิบเลยนะไม่ต้องเลือกเลยนะ ใส่อีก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  พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมนะ
เริ่มไม่ค่อยรู้สึก
เรียบร้อยฮะ
อันนี้
ต้องกินต้องกิน โคตรซวยเลย
ต้องกินใช่ไหม
กินกิน
อร่อย
เป็นไงบ้างขนมปังพริกป่น
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
น้องมันใส่พริกไม่เยอะด้วยดูเลย
ใส่พริกนิดเดียวเอง
ใส่ไปนิดเดียวเลย เมื่อกี้มันพี่แจมไม่โดนไงถ้าพี่นัทโดนใส่เยอะกว่านี้อีกใส่ของทอง
อร่อยอร่อยอร่อย
เจ๊มาแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเอาเพื่อนอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องเอามาให้กู อร่อยทุกคน
อร่อยดิกินนมข้นอ่ะ
น้ำไม่มีด้วยแห้งแห้ง
เอาแล้วป่ะเดี๋ยวพนัทด้วยใช้ขวด20
โอ้ขวด20ไปซื้อร้านนี้ดีกว่า10 บาทเอง
ยังมีขายให้อีก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
คนแกล้งสนุก เดี๋ยวคนแกล้งสนุกคนกิน อะไรวะ ลายที่ไม่โดน
มันต้องน้ำว่าขวาร้ายซ้ายดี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 
ลายที่ไม่โดน
พี่เจมตักถูกแล้วตอนแรกกะว่าจะตลาดอยู่ แมวเนี่ย
แย่งไอ้เจมส์คาตา ทุกคนตอนนี้ก็
ถึงตาผมละ
ตา แม็กกับคิวนะดูโคตรกังวลนะเด้อเด้อเด้อ
กลัวจะโดนแกล้งกันเลย
ไปแกล้งเขามาเยอะไง
เหรอ
นี่อันนี้หน้าคนใส่นะ
พี่จะไม่โดนบอกเลยจะไม่โดนจะไม่โดนทุกคนจะไม่โดน ต้องคิวโดนแน่
นี่ดู ดูหน้าไว้ดิ
คอยดูไปทีหลังคอยดูไม่โดนหรอก
พร้อมไหม
พร้อมหันหลังนะ
หันหลังไป นี่นะทุกคนกำลังใส่ไปแล้ว
พร้อมยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
อุ้ยน้ำตาลกลัวว่ะ กลัวโดนเองอ่ะ กลัวโดนเองอ่ะ
นี่นะทุกคนคนใส่ยังเมามันเลย
กลัวโดนเองอ่ะ เริ่มระแวงแล้ว
ไปแกล้งพี่เจมไปเยอะไง
เช็ค เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
พร้อมนะ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
คนกินใจร้อนน่ะ
คนคอยใจจะขาดพร้อมนะ1 2 3หันมา
มาแล้วเมื่อกี้ยืนฟังอยู่ไอ้ตรงนี้โดนรู้เลยว่าต้องไปในตรงนี้
แอบดูเนี่ย
เนี่ยดู
ทุกคนดู จะไม่โดนทุกคนจะไม่โดน มีใส่นมข้นให้ด้วย
เดี๋ยว
คิวก็เดิน
ว้ายโดนเบิ้ลสองเดินเบิ้ลสอง
รอบหน้าพี่ไง
ทำท่าอะไร น้ำพร้อมครับ
ความรู้สึกตอนแรกเป็นไง
หยิบมาคิดว่าจะรอด แต่เปิดมา
แล้วเนี่ย แล้วนี่
มันถามพี่ปอมจ้ะ
คิดว่าจะรอดไหม
ไม่รอด
แห้งไหม
แห้ง
ทั้งแห้งทั้งเผ็ดนะ
คนไหนได้แม่แห้งบ้าง
อ่ะ
เพื่อ
เขาเรียกว่าสองเด้ง
ที่อ้าปากเป็นหมายจัง
เออ โอ้ราดนมใหญ่เลยราดนมใหญ่เลย
มาไหม
เผ็ดเผ็ดมาก ไม่รู้ตาหน้ากูจะโดนอะไรมั่งเนี่ย
ได้ยินเสียงแกะตัวพริกอ่ะเฮ้ยกูคิดว่าเอ้ยขวาลายซ้ายดี
ขวาซ้ายดีหยิบมับพัว หยิบปั๊บก็โดนปุ๊บอะครับ
แบบพออ่ะ ทุกคน
นู่นคนนู้นเป็นคนใส่
นี่วันนี้สั่งครับ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้
หันหลังมานู่นแล้วเดี๋ยวเราเตรียมใส่วัตถุดิบดีกว่า
เอาดีไม่แก่
แกง เอานะลุงนี่น้ำปลาด้วย เดี๋ยวใส่ไป นี่ใส่น้ำปลานี้
อะไรนะได้ยินอะไรไม่ออกวะ
เย็น เร็ว
สาวส่งสัญญาณด้วย
พี่ถามตรงนั้นนะไหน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 ตอบตรงนี้นะ นี่ นี่อะไรอีกมันน้อยไป มาแล้วเนี่ยสุดยอดไปพร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมละ 1 2 3
โอ้โห
ร้อยเราคือแล้วผม
ใส่ดู เบาหวานขึ้นไหมเนี่ยใครใส่วะ
เห็นเลยวันนี้ไม่เยอะเลยตะเกีย
ดูเว้ย
นะ
ใครใส่อ่ะเนี่ย
คิว
พี่แม็กบอกให้ผม
โอ้โหเบาหวานขึ้นแน่กู
เป็นไงบ้าง
อร่อยไม่ผิด
ซีฟู้ด
เราจะไม่มีความแค้นต่อกันอ่ะ
เป็นไง
โคตรแห้งเลย
แห้งไง ไม่แห้งเนี่ย
แลกกัน
อร่อยไหมน้ำปลาพริกระบาดเผ็ด
ฮะใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
ใส่ไป
น้ำปลาพริก
นี่ไงใส่ของเกมไหม
หวานเผ็ดเค็มอยู่ในเดียวกัน
เอารถเลย
มีแบบเค็มๆบ้างไหม
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนนะ
กลับเข้าไป กลับเข้าไปเยอะ
ไอ้คนพูดอะยังกินไม่หมดเลย
ๆหมดแล้ว
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เรียบร้อยฮะ อ่ะ
มีน้ำใจต่อกันอีก
หันหน้ามาเลยดิอร่อยไหม
โอ้โหไม่ถ่าย story ด้วย
ไหนไหนดูอร่อยไหม
มีถ่าย story ด้วยอ่ะ เป็นไงบ้าง
หวาน
รอดไปกี่ตาเนี่ยสองตาแล้ว
นัดเห็นเต็มๆเลย
เรากลัวนะเนี่ยกลัวโดนแกล้งกลับอีกอะ
ใครจะแกล้งไม่มีใครแกล้งหรอก
อะไร
อะไร
หน้าคนนี้ไว้
คนไหน
คนนู้นใช่ไหม
คนนี้ด้วยคนโน้นด้วย
อยู่คบกันเมื่อไหร่เป็นไรมึงไหน
มาก
เดินมากูเห็นแล้วนมเยิ้มกูหยิบนมเลย โอเคทุกคนเขาเดินไปตรงนู้นกันแล้วนะเขาจูจีอะไรกันไม่รู้ตามเพื่อน ได้เวลาปฏิบัติการ
นักเลงเหรอ
ไหนวะ อร่อย หมดเลยเพื่อนหมดเลย
นี่ครับนัทเป็นคนสั่งนะครับทุกคน
อะไร
นัทเป็นคนสั่งนะครับผมไม่ได้ทำ
ใส่ไอ้นี่ไปด้วยเนี่ยมันจะได้อร่อยเออ
นี่ทุกคน แล้วคิวจะเรียกอันไหนซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ เรียกกดกระโดดนะ
เอาไหนซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ ซ้ายก็ดีขวาก็ดี
นะไปดูข้างหลังคนข้างหลังเขาทำอะไร อันแน่ทำอะไรอ่ะ
เน่เน่เน่ เน่เน่เน่ดู
ไม่เห็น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 
ไม่เห็น
น่น่ดูเขามีถ่ายกล้องด้วยเออ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเขาว่าไม่เห็น
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นไง
เงียบนิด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  ทำเลยอะเขาดูไหนไหนไหนดูนะ
แค่
เอ๊ะ ขำแบบมีเลสใน เออ เป็นคลิปที่ลงทุนมากเลยนะทุกคนใช่ไหม แหมมีสองกล้อง ใส่ไปเยอะๆใส่นมเยอะใส่นมเยอะ ได้ยินปะวะ รู้นะว่าได้ยินอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ ยังไม่พร้อม โอ้ my god อ่ะ นับ1 2 3มาเลย
นับสั่งผมนะครับ
นับสั่งผม
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว ผมหยิบแบบมั่นใจมากเลย หยิบแบบมั่นใจมากทุกคนดู
นี่อันนี้อร่อยนี่อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเคยกินอยู่กับพิซซ่าอยู่
หยิบคนหยิบแบบมั่นใจ
แบบมั่นใจมาก
การวิ่งชนน้องนะจะไปหยิบแบบดีไม่หยิบ
แม็กทำไมแม็กไม่หยิบอันนู้น
นั่นน่ะดิทำไมผมไม่หยิบ ดูดิทุกคน
ดู เนี่ยมีไอ้นี่ให้ด้วยนะเนี่ยไอ้ที่โรยหน้า
นั่นเป็นชุนมากเลยค่ะชุนจริง
ตาย
โดนเองซะแล้ว
พอกินแล้วกินแล้วสั่ง
ดูอันนู้นน่ะอร่อย แต่อันเนี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันแปลกๆอ่ะ
รสชาติใหม่รสชาติใหม่รสชาติใหม่
กินอะไรอ่ะ
ไหน
ไอ้เนี่ย
มันเป็นอะไรวะ
ไอ้เนี่ยที่ไงที่โรยหน้าพิซซ่า
เนาะ มันแปลกๆอ่ะ ไม่อร่อยอ่ะ ไม่เข้ากัน
รู้ราคาถามชอบไป ไม่เปิด แม็กรู้
ไม่รู้
ก็บอกรหัสไปแล้ววันนั้นอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอา แล้ว
โอ้ยอากาศมันหนักมันได้
เดี๋ยว
อ๋อ
ฝนตกแล้วครับทุกคนตอนนี้ครับ
ใจเย็นๆฝนตกแล้วเหรอ
ฝนตกแล้ว เนี่ยตรงนี้อ่ะทุกคนมา เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจอกันในเกมดีกว่า
แน่นเหลือเกินเอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายสถานที่มาถ่ายข้างในบ้านเพราะข้างนอกบ้านฝนตก
นั่งในร่มเปียกฝน
ฟังเสียงเนี่ย ดู
แห้ง
แห้งอยู่คนเดียว
ไม่ตากฝนจากไหนมาวะ
เดี๋ยวจะอีก
น้องมันไม่รู้ว่าเราจะแกล้ง จุ๊ๆไว้จุ๊ๆไว้เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้านะคลิปหน้าเราดู
ตอนนี้เราก็เหลือขนมปังอยู่ประมาณ4แผ่นใช่ป่ะ
4แผ่นก็คนละแผ่นตอนแรก
คนละแผ่นพอครบ4คน
ตอนแรกอะมีอยู่2แผ่นคนละ2แผ่นมันไม่พอไง ก็เลยคนละแผ่น
ไปเจมส์เรา ตาใคร
ตาพี่ก่อน
ตาพี่ก่อนเจมส์ไหม
แต่เราน้องคิวกัน
กำลังเอาแคบหมูมาให้กินกันขนมปังนะครับ
ดูข้างในบ้านนี่มีแค่หมูสองเม็ด
มีแค่หมูรายการด้วย นี่แค่หมู
สั่งได้นะทุกคน
สั่งได้สั่งได้
สั่งอะไรว่าไป
สั่งได้ที่ไหน
สั่งเบอร์ญาติเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
ทิ้งอะไรไว้ให้
ทิ้งเบอร์ไว้ให้
อ๋อโอเค
ชิมเพื่อนชิมก่อน
กรอบไหมกรอบไหม
หอม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยกินกับส้มตำ
แซ่บ ไอ้ส้มตำข้างบ้านเปิด
แต่พริก100 เม็ด
ไอ้สอง
เฮ้ยกำลังจะทำอยู่เลยคลิปนั่นน่ะส้มตำพริกนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าทุกคนไป
แต่แค่หมูอร่อยนะ
อร่อย เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่า ทุกคนพร้อมแล้ว
แม็ก
จะใส่อะไร
นม
ดูอะไรดูสูตรอ่ะไม่มีสูตร ขนมปังนี่มันไม่มีสูตร
ต้องดูว่าเราใส่อะไร เขาแกล้งพริกเราใช่ไหมเขาเลยไม่แกล้งกลับ
เนี่ยแกล้งเลย
เดี๋ยวค่อยรู้ทีหลัง
นี่แกล้งอะไร
นี่เราจะมากินข้าวหมูยั่วทุกคน
นี่พริกนี่ มันก็หวานไปดิ
ทำไมเราไม่
ดีแล้ว
คนแบบนี้อ่ะ เขาเรียกว่า
เห็นไหมมันใส่เยอะไปอ่ะ
ใช่ไง
นี่เอาอันนี้กันดิที่มันเก็บไว้
อันนี้นะ
ใส่อีก
เฮ้ยข้างหลังเสร็จยังเว้ย
ยัง
แค่หมูจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นนี่ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อาจจะ
ใครสนใจแค่หมูอร่อยๆเดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อ
นี่มันเห็น ทำให้เนียนน่ะ ยังไม่เห็น
อะไรทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร จริง
พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะ
ขออะไรใจดีนะ อะไรดีนะ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อันนี้รักพี่เจมมากเลยค่ะ
ว้าว
รักพี่เจมมากเลยนะ เอารักพี่เจมมากจริงๆอะค่ะที่ไม่ใส่ยีแก้ให้
เอาอะไรเอาน้ำปลาหรอวะ
ไม่ใช่ ปลาทิ้งไปแล้ว อร่อยไหม แต่แล้วเป็นไงอร่อยไหม
เผ็ดจังเลย
เผ็ดใช่ไหม
โอ้หวานหวาน
อร่อยไหม
กรอบเบาหวานกินแน่เลย
เนี่ย
เผ็ดแล้วมึงอ่ะ มากเลยอ่ะ แต่ข้าวหมูเขาอร่อย
อร่อยอร่อย
กินแมว
กินนี่กินนี่ กินแน่ไหมกินแน่ไหมอร่อยอร่อยกินแน่ไหม
กินไปแล้ว แล้วทำไมมันเริ่มเผ็ดอ่ะครับแคบหมูอร่อยนะเพื่อน
อร่อย
ไว้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อมาให้ อร่อยจริงฟินเวอร์
ฟินมาก
เมื่อกี้เต็มจานหมดแล้ว
โคตรเร็วเลย
ไม่กินเลย มึงก็กินพร้อมกูอ่ะ ให้นับ1 ถึง 10พี่จะได้จิ้มถูกว่าใครจะโดน
นับไป
นับเอานับใครก็ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้กูโดนแน่เลยกูเป็นคนนับ
ทำให้กันดูว่าทำ
ดูตากล้อง
ตากล้องจำเป็น
ตากล้องโบกมือด้วย พร้อมยัง
ยังไม่ใส่เลย อ้าวพริกหมดแล้วเหรอ
ดี
ว้ายยังไม่หมดนะจ๊ะนะจ๊ะ
ของพี่จ๋าเนี่ยเลยพี่เนี่ย
ลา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 
อารมณ์ดีคนข้างหลัง
เขาก็อารมณ์ดีแค่นั้นแหละ
หมดเลย
โดนแม่อารมณ์ดี
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ไม่ไงแกล้งน้องไง
ไม่แกล้ง
ก็จะไปควายนั้นนี่เอ้ยไปปัดมือออกควายนั้นดีกว่า
ก็จะได้เห็นไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่นี้พี่ต้องรอด
ข้างหน้า
จริงเปล่าจะรอดจริงเปล่า
เดี๋ยวดูดิ
something like that นะตามยถากรรม
แล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
ยังครั้งนี้อาจจะนานนิดนึง
พี่ทันแน่
มันต้องโรยหน้า
มันต้องมีสองอันแน่ๆ
เฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น
พี่หนูอ่ะ
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ระวังไว้เถอะระวังไว้เถอะพี่ต้องทำบ้านน้องระวังเถอะ
ระวังเลย
ระวังไว้เถอะ
พับยังไงดีวะเพื่อน
อ้าวชิบหายแล้ว
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
คนหลังจากกล้องเห็นปะจะซูมไม่ให้ดูจะซูมให้ดู
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องพับอย่างนี้
รออยู่นะทุกคน
เออกูละท้อแท้เว้ย
ได้ยัง
ยัง ลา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 
อารมณ์ดีมาก เราก็แกล้งเขาเมื่อกี้เราก็อารมณ์ดีเหมือนกัน
ลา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 
กินรสน้ำตาลคว่ำ
ลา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  ลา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 
ถ้าไม่โดนพี่นัทโดน
แต่ก็อร่อยนะมีแคบหมูด้วย
โอ้โหเอ้ยหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
หมดเลย เสร็จยังอ่ะ
เตรียมตัวไว้ให้ดีขนมปังนี้จะเป็นของใครอ้าวนับ1 2 3หัน
ขวาและซ้ายดีนะ ขวาและซ้ายดีนะ
โดนเบิ้ลนะตายเนี่ยโดนเบิ้ลนะโดนเบิ้ลนะ
ขวานิด
เฮ้ย
ขวานิด เดี๋ยว
อยากกินว่าโดนน้องคนใช่อุ้ย
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา
อะไรอ่ะ เลยไม่ตาย
แม็กไหนบอกจะรอด
ใครบอกว่าจะรอด
ก็คิวไม่หยิบอ่ะ
ตอนแรกบอกใครอะไรใจดีก็เห็นพริกป่นมันอยู่งี้ก็เลยเห็นมันอยู่งี้เฮ้ยอันนี้พริกป่นเหรอวะไอ้แม็กหยิบดีกว่าเลย
ไม่เนียนอีกแล้ว
ดีใจจริงเลย
อารมณ์ดีจริงดู ทำไมสองคนนี้วันนี้โดนตลอดเลย
เอ๊ยยังไงนะ
อร่อย
อร่อยไหม
เป็นขนมปังหล่น
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
เผ็ดนะ
อ๋ออย่ามาหลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว
แย่ใช่ไหมครับ
โอ้ย
มันไม่มีนมอ่ะมันเลยฉับจับปาก
เมื่อกี้ลืมใส่
เอาแล้วก็ได้มา
พริกล้วนๆเลยเมื่อกี้
กรุบกรับกรุบกรับ กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้เบาหวานขึ้นแน่ๆ
สำลักความสุขจนล้น ต้องดนดันผ่านทุกน้ำ
ตอนนี้นะครับ
กลับบ้านไปแบ็คโลกแตกเลย
เราแสบท้องเข้าโรงพยาบาล
ก็บอกอยู่ระวังไว้ให้ดีขนมปังนี่จะเป็นของใคร
แล้วมีการเอาพริกป่นไว้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็งง
ก็ดูไงใครจะรอดใครจะร่วง
ก็ตอนแรกพี่ก็จะจริงนะบอกปากใจไล่ดีนะแล้วก็หยิบแบบนี้เลย
เป็นไงครับคุณแม็กวันนี้
เผ็ด ตอนแรกกำลังเลอยู่จะหยิบอันนี้ไหมแต่ก็ไม่เอา
ทำไมกลัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โชคชะตาเรามันอยู่กับอาหารพวกนี้อ่ะเนาะ
ใช่นะ ไม่เคยได้ดีเลย
ไม่เดี๋ยวคราวหน้าไปเลยกับพี่บอสเลย
โอ้ยบอสนั่นรู้ทัน
ไม่เอาไม่เอา
เป็นไงบ้างตากล้องจำเป็น
สบายดีครับ
แต่กูไปชุ่มอะไรมาวะเนี่ย
เสร็จทุกคน
เฮ้ยเอาตรงนี้เลยเหรอกลางวันแสกๆ
ปิดคลิปหน่อย
อ่ะปิดคลิปอ่ะ ก็ถ้าใช้
แชร์นะครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ชอบไปเถอะก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวถ้ามีครั้งหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาถ่ายกับน้องใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไปละ